สวัสดีครับ ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่เห็นในรีวิวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแยกรีวิวเป็นอย่างๆไป ส่วนลิงก์สั่งซื้อชื่อร้านนะครับ อยู่ใต้ description และ pin comment ถ้าสนใจจะสั่งซื้อกดเข้าไปซื้อกันเองได้เลย อันนี้ผมซื้อมาใช้งานส่วนตัว ร้านไม่ได้ส่งมาให้รีวิวนะครับ เป็นช็อปใน Shopee แล้วก็ Lazada นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันเลยนะครับ ทั้งหมดนี้คืออุปกรณ์หรือผลิตภัณฑ์จาก olfa ซึ่งเป็นผู้ผลิต Snap Off Blade มีดคัตเตอร์ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ มาดูกันเลยครับผม สามตัวที่เห็นนี้นะครับ เป็นกล่องสำหรับหักแล้วก็เก็บใบมีด มี สาม รุ่นด้วยกันจาก olfa นะครับ โดยตัวตรงกลางนี้จะราคาถูกที่สุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ส่วนตัวซ้ายมือนี้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ บาท และตัวขวามือนี้อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับ ผมจะเริ่มรีวิวตัวนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สั่งซื้อจากลิงก์ข้างใต้คลิปและ description กดคลิกเข้าไปซื้อกันเองได้เลย ถ้าสนใจถ้าต้องการ ผมซื้อมาใช้งานเอง ไม่ได้สปอนเซอร์จากร้านนะครับ นี่คือ Olfa DC-4 นะครับ รหัสก็เป็น หนึ่งศูนย์หกสี่สี่หนึ่งห้า ตัวนี้จะเป็นกล่องหักและเก็บ ใบมีดคัตเตอร์และใบมีดอื่นๆนะครับ ที่เราต้องการจะทิ้งแบบใช้งานเสร็จแล้วเป็นสนิมไม่คมแล้ว เราจะต้องการแบบเปลี่ยนแล้วเราไม่มีที่ทิ้ง เราก็เก็บไว้ในกล่องนี้ได้ แล้วค่อยนำไปกำจัดฝังหรือทิ้งให้ถูกวิธีทีหลังนะครับ อีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็ราคาแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่านั้นนะครับ กล่องก็จะมาเป็นกล่องสีแดงเหลืองแบบนี้นะครับ จะบอกว่า best cutting tool since nineteen fifty-six นะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก olfa เนี่ยเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เป็นผู้คิดค้นมีดคัตเตอร์แบบที่หักใบได้นะครับ เขาเรียกว่า snap off blade นะครับ ก็คือใบที่หักได้ ก็จะบอกว่า blade disposal case เป็นตลับหรือเป็นกระปุกเก็บใบมีดสำหรับทิ้งนะครับผม Pour les rebuts des l'homme นะครับ ก็เป็นเก็บใบมีดอย่างปลอดภัย หักทิ้งสะดวกสบาย แล้วก็สามารถที่จะพกพาได้สะดวกด้วยนะครับ ตามนี้เลย ซึ่งการใช้งานของเขาก็สามารถจะทิ้งใบมีดของ olfa หรือยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ เก้า มม นะครับ สิบสอง มม สิบสองจุดห้า เนาะ แล้วมาเป็น สิบแปด มม แล้วก็ ยี่สิบห้า มม รวมถึงใบมีดลักษณะอื่นด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะมี คำแนะนำการใช้งานเป็นรูปภาพนะครับ จับถือแบบนี้หักแบบนี้นะครับ แล้วก็ ถอดฝาปิดครอบนะครับ เพื่อเอาใบมีดออกมาเมื่อเต็มแล้วนะครับ แล้วไปนำไปฝังกำจัดทำลายอะไรอีกทีหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาไหมว่าเออบางทีใบมีดคัตเตอร์มันเก่าแล้วเออเราจะเก็บยังไงวะนะครับ ห่อใส่กระดาษทิ้งถังขยะ หรือว่าจะทิ้งทิ้งไปกับขยะทั่วๆไปนะครับ ได้หรือเปล่านะคิดว่ามันจะไปปนอยู่กับขยะรีไซเคิลหรือไปทำอันตรายคนเก็บขยะหรือเปล่า บางทีแบบใส่ในถุงขยะแล้ว ถุงขาดนะเพราะใบมีดมันคมมาก ตัวของตลับนะครับก็เป็นวัสดุสังเคราะห์พลาสติกนะครับ น่าจะเป็นเกรดที่เรียกว่า เอ บี เอส พลาสติก หรือว่าเป็นเกรดที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพดีนะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างเกรดดีเลยดีแบบดีเยี่ยมเลยนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นวัสดุที่ประเภทเดียวกันกับที่ใช้ทำด้ามคัตเตอร์ของ olfa นะครับ เป็นวัสดุแบบ สีเหลืองๆแข็งๆแบบเนี้ย ผมเองเนี่ยใช้คัตเตอร์ของ olfa อยู่หลายรุ่นเลยนะครับ เยอะมาก ถ้าพี่ๆเพื่อนๆเข้ามาดูรีวิวเนี่ยจะสังเกตดูนะครับว่าผมรีวิว olfa บ่อยมาก เพราะผมใช้ olfa ตั้งแต่ตอนประถมเลย ตั้งแต่ตอนรู้สึกจะประมาณปี เก้าสิบ ยุค เก้าสิบ นะ ผมรู้จักแบรนด์นี้ก็เริ่มใช้แล้วนะครับ ประมาณป หก ป ห้า ประมาณนี้ เด็กๆน้องๆ ถ้าเกิดใช้ของมีคมเนี่ยต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันคมมากแล้วก็อันตรายด้วย เพราะฉะนั้นก็ควรจะอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่หรือคุณครูนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เองก็ถึงแม้ว่าจะโตแล้วก็ยังต้องระวัง เพราะว่าโดนมีดบาดโดนของมีคมเนี่ยเป็นอันตรายบาดเจ็บเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ เจ็บนะครับ เจ็บตัว คราวนี้เรากลับมาดูกันที่เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เลยนะครับ ตลับก็จะเป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมนะครับ แบนอย่างนี้เหมือนเป็น ตลับเป็นถังเก็บนะครับ จะเรียกว่าตลับเก็บหรือว่าเป็นตลับสำหรับหักเก็บใบมีดนะครับ ซึ่งจะมีรูปภาพแนะนำการใช้งานของเขาบอกไว้แบบนี้เลยนะครับ ตามรูปภาพเลยคือจับด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็แหย่ใบมีดเข้าไปแล้วหักนะครับ ส่วนของสกรูตรงนี้ก็จะเป็นฟิลิปนะครับ ปากแฉกบวก คือใช้ไขควงขันออกมาเพื่อเทใบมีดที่เต็มหรือว่าต้องการกำจัดทิ้งนะครับ เพื่อไม่ให้มัน อยู่ในนี้นาน แต่ว่าตลับเนี่ยผมว่าเก็บใบมีดน่าจะได้เป็นร้อยสองร้อยใบเลยเมื่อหักนะครับแล้วนะครับ ส่วนด้านข้างจะมีรูทรงแคปซูลซึ่งเอาไว้ร้อยเชือกนะครับ ล่ามกันหล่นกันหายในกรณีที่ทำงานในที่สูงหรือเก็บไว้ในกระเป๋าช่าง บางทีห้อยแบบห้อยกางเกง ห้อยเข็มขัดห้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามัน สะดวกกว่าที่จะมีสายคล้องหรือห้อยคอไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูเหมือนกันไว้ห้อยกับผนังเวลาเก็บบางทีแผงเก็บเครื่องมือช่างก็แขวนไว้นะครับ หรือว่าอาจจะใช้เชือกห้อยเหมือนเป็นพระเครื่องเลยก็ได้นะครับ เป็นเครื่องรางเลย ด้านบนจะมีสัญลักษณ์เขียนว่า push นะครับ คือกด นะครับ กด โดยลิ้นของตัวหักใบมีดเนี่ยมันจะปิดอยู่ตลอดเวลานะครับ สังเกตดูด้านบนตรงนี้ ปิดอยู่นะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้มันปิดอัตโนมัติตลอดเวลาเมื่อเราไม่ใช้งาน เพราะว่าบางทีตะแคงอย่างเงี้ยหรือว่า ขนส่งขนย้ายเนี่ยมันจะมีใบมีดหลุดเลื่อนออกมาจากข้างในซึ่งเป็นอันตรายนี่ก็จะปิดตลอดเวลานะครับ ถ้าใช้งานคือต้องจับตรงนี้นะครับ แล้วบีบนิดนึงออกแรงบีบนิดเดียว ช่องนี้จะอ้าออกนะครับ เพราะว่าตัวกลไกของตัวตลับที่ปากมันเนี่ยมันจะขยับ เลื่อนออกนะครับทำให้แหย่ใบมีดเข้าไปแล้วหักได้นะครับ แต่ปล่อยมันก็เด้งกลับมา ซึ่งปลอดภัยสะดวกใช้งานมากๆนะครับ แล้วก็ idiot proof คือไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยนะครับ ง่ายๆ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นช่องนะครับ ซึ่งถามว่าทำไว้ทำไม อันนี้จะเป็นโครงสร้างด้านในของกลไกนะครับ แล้วก็เป็นส่วนที่ทำให้เคสตรงนี้แข็งนะครับ คือถ้าเราจับตรงนี้แล้วมันเป็นแบบนี้บางๆแบบนี้เวลาบีบเนี่ยมันอาจจะยุบนะครับ ยุบไปด้วย ก็คือทำให้มันไม่แข็งแรง เขาก็เลยออกแบบมาให้มันเป็นสัน ซึ่งช่วยกระจายแรงเค้นนะครับ เวลาเราบิดกดอย่างเงี้ยทำให้ ตลับนี้สามารถใช้งานได้ยาวนานแล้วก็ทนทานขึ้น ส่วนด้านข้างก็จะมีร่องสำหรับหยิบยกด้านในออกมานะครับ นี่จะมีสกรูด้านใน ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองขันข้างในออกมาให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวลองใช้งานให้ดู แต่ว่าก่อนอื่นผมว่าลองหักดูดีกว่า ตลับก็เป็นตลับขนาดพอดีมือนะครับ ในมือผมนี้มี ใบคัตเตอร์อยู่บ้างนะ อันนี้ไม่น่าจะคมแล้วนะครับ นี่เป็นใบขนาด เก้า มอมอ วิธีหักคือเลื่อนใบออกมาประมาณนี้นะครับ อย่าเลื่อนออกมาเยอะนะ ไม่นั้นมันจะหักไปถึงระดับนี้เลยนะครับ เลื่อนออกมาตามระดับที่ต้องการ บีบนะครับ บีบช่องนี้นะครับ แล้วก็หักแหยงไปแบบนี้ครับ แล้วหัก เห็นนะครับ มันเฟลก มันเฟลก ปากมันเป็นวัสดุนิ่มๆนะ มันไม่ใช่เหมือนกับเป็นเหล็กนะครับ นะครับ เดี๋ยวนะ มันหนีบละ อุ้ย มันติดเข้าไปในรู โทษที โทษที เดี๋ยวนะครับ อ่า ผิดผิดผิด ผิดท่าผิดทาง โอเค เอาใหม่ ด้านนี้ก็ได้นะ โอเคนะครับ แหย่เข้าไปแบบนี้ บีบ หัก แค่นี้นะครับ ใบมีดก็ จะพร้อม ให้เราใช้งานต่อแล้วนะครับ ตัวใบมีดเนี่ยบางทีถ้าเราแหย่ผิดมุมเนี่ยมันจะเกิดการหักแบบไม่ ไม่สวยนะครับ แต่ใช้งานได้นะ เพราะเราต้องการใช้แค่ปลายตรงนี้คมๆนะครับ เราก็ต้องระวัดระวังนิดนึง แล้วเวลาหักเนี่ยแนะนำให้ หันออกนอกตัวนะครับ แล้วดีดแบบนี้นะครับ อย่าหันหักเข้าหาตัวอย่างนี้ เพราะว่ามันอาจจะกระเด็นเข้าที่ตัวเราได้ แล้วคำแนะนำของ olfa เนี่ยคือใส่เครื่องมือป้องกันตาแล้วก็ป้องกันมือด้วยนะครับ คราวนี้ ลองแกะดูข้างในบ้าง ผมก็อยากรู้ว่าข้างในเขาเนี่ยมัน หน้าตาเป็นยังไง เออสมมุตินะครับ ผมจะถอด อันนี้ออกมา ขันออกมานะครับ อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ หมุนนิดเดียว ลองโยกๆดูอ่าเริ่มอ้าแล้ว สมมติได้หรือเปล่า หลุดหรือเปล่า เกือบจะหลุดแล้ว มันคลายแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่หลุดนะครับ บางคนมองว่าซื้อมาทำไมวะ ตลับร้อยกว่าบาทไร้สาระนะครับ ผมว่ามันก็ดีตรงที่เรารับผิดชอบกับสังคมนะครับ นี่นะครับ ด้านในก็จะเป็นกลไกที่ว่านี้นะครับ โดยด้านนี้จะเป็นฝาปิดที่บีบแล้วมันขยับนะครับ แบบนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโครงสร้างแข็งๆที่มันรองรับนะครับ เนี่ยเป็นช่องแบบนี้ พอหักปุ๊บมันก็จะตกมาอยู่ในตลับนี้นะครับ ซึ่งนี่ใบมีดที่หักก็อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ฮาร์ดแวร์ก็เป็นสแตนเลสนะครับ ยึดไว้ด้านหลัง อันนี้ก็เป็นสกรูนะครับ ปิดไว้แบบนี้ง่ายๆเลย ช่องพวกนี้ก็ออกแบบมาให้โครงสร้างด้านในแข็งแรง ปากของตัวตลับเก็บนี้นะครับ ตลับหักเนี่ยมันเป็นพลาสติก มันอาจจะมีเยินๆบ้างนะครับ เพราะใช้งานธรรมดา แต่มันก็ใช้งานได้สะดวกดี แล้วก็พกพาสะดวกนะครับ เก็บไว้ในกระเป๋าช่าง หรือว่าจะเก็บไว้ในกระเป๋าเครื่องมือก็ได้ ถ้าเราต้องการนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นที่ถูกที่สุดของ olfa แล้วนะครับ ที่เป็นตลับเก็บใบมีด ซึ่งในท้องตลาดมีอาจจะมียี่ห้ออื่นที่ทำตลับหักหรือว่าเก็บใบมีดคัตเตอร์ หรือของมีคมได้นะครับ แต่ว่า olfa ก็ออกมา สี่ห้า รุ่นแล้ว ผมมีรุ่นแรกที่ซื้อมาอันนี้ สองร้อย กว่าบาทมั้ง เป็นรุ่นชื่อรุ่นอะไรไม่รู้รีวิวไปแล้วนะครับ ปากตรงนี้จะเป็นโลหะนะครับ แล้วก็เป็นตลับแบบนี้วางใช้งานก็เปิดขึ้นมาก็ดันแบบนี้นะครับ แล้วพับลงแล้วอ้าวจะเห็นว่ามีใบมีดอยู่ข้างในเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ตลับก็ยังเก็บได้อีกเยอะเลยนะครับ ปิดเปิดง่ายด้วยใหญ่ดี แต่อันนี้คือมันใหญ่ไปนะครับ อ้วนๆพกพายากหน่อยแต่อันนี้ก็จะเล็กลงนะครับ เรียวๆนะครับ นี่คือ Olfa DC-4 นะครับ ก็ประมาณนี้ไปดูรีวิวตัวอื่นต่อไปนะครับ ดูรีวิวอุปกรณ์เครื่องเขียนกับอุปกรณ์ Craft ทู อยู่ในอ่า Stationery กับ Craft ทู นะครับ แล้วขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม แล้วเจอกันใหม่ episode หน้า มาดูรีวิวตัวกันต่อไปกันเลยนะครับ HEBI RAIDEN out.